มาครับพบกับผมครับโจเปรมศักดิ์นะครับแล้ววันนี้อยู่กับคันนี้ครับ NISSAN NAVARA ครับ Pro 4X Model Year 2024 นะครับมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะครับ ถ้าเรามองจากด้านนอกเราจะไม่เห็นเลยว่ามันมีความเปลี่ยนแปลงอะไรไป ภายนอกจะมีอยู่แค่จุดเดียวนะครับที่เปลี่ยนไปเดี๋ยวค่อยๆไล่ดูนะกระจังหน้าโลโก้กันชนอะไรต่างๆเหมือนเดิมหมดโลโก้ยังเป็นสีส้มอยู่นะครับตรงนี้อะไรต่างๆ Quad LED นะครับไฟหน้าแบบ4ตัวตัวที่เป็นสี่เหลี่ยมนะครับ Quad LED นะครับล้อยังเหมือนเดิมนะครับใช้โยโกฮาม่า Geolandar นะครับเป็นยางแบบ all terrain นะครับยางตัวนี้นะครับยังเป็นไซส์เดิมนะครับที่ยังใช้อยู่นะครับยางขนาด 255 65 R17 นะครับข้างในนี่มีตัวบังโคลนอยู่เป็นพลาสติกนะตรงนี้นะครับแล้วก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่เป็นรุ่นแรกๆที่ใช้คำว่า Intelligent เข้ามานะครับมีกล้องให้รอบคันนะครับรวมไปถึงตรงกระจกตรงกลางด้วยนะครับมีตัวกล้องจับนะครับอันนี้ไม่แน่ใจว่าจะมีตัวเป็นรวม ADAS ช่วยเบรกด้วยหรือเปล่านะเดี๋ยวต้องมาไล่กันดูสเปคกันดูนะมีบันไดด้านข้างมาให้นะครับแล้วก็ Smart Entry นะครับประตูตรงนี้มี roof rack ให้ สิ่งที่เปลี่ยนไปนะครับไม่ใช่เปลี่ยนไปสิ่งที่ว่าเพิ่มเข้ามาแล้วกันอยู่บนหลังคาครับนั่นก็คือ shark fin นะครับที่เขาใส่เพิ่มเข้ามาให้นะครับนอกนั้นเนี่ยยังเหมือนเดิมอยู่นะสติกเกอร์อาจจะมีการเปลี่ยนนิดๆหน่อยๆมั้งลายนะตัวลายสติกเกอร์นะครับตรงนี้ด้านหลังครับแน่นอนครับมีกล้องรอบคันนะครับพร้อมด้วยเซ็นเซอร์นะครับแล้วก็ ฝาท้ายอ้าวมีผ่อนแรงนะครับมีผ่อนแรงตรงนี้นะอันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของภายนอกของเจ้าตัว Pro 4X เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันครับ โอ้ภายในต้องบอกอย่างนี้เลยครับอ่ะขึ้นมาเลยดีกว่า ความเปลี่ยนแปลงหลักๆของเขานะครับ อยู่พูดง่ายๆว่าเป็นแผงตัวทีแล้วกันนะคอนโซลด้านหน้านะครับมีการปรับรูปลักษณ์ใหม่ไม่ใช่ปรับรูปลักษณ์ใหม่ด้วยนะต้องขึ้นปั๊มลายใหม่เลยนะครับรวมไปถึงตรงนี้ด้วยนะครับจอ Entertainment ตรงกลางจาก 8 นิ้วอัปเกรดขึ้นมาเป็น 9 นิ้ว ตัวนี้รองรับ Apple CarPlay Android Auto แต่ตัว Apple CarPlay นั้นนะครับสามารถใช้แบบ Wireless ได้ส่วน Android นั้นยังต้องเสียบสายอยู่นะครับ แอร์สามารถแยกฝั่งได้ด้วยนะคนนั่งคนขับนะเพราะมีตรงนี้มีซิงค์อยู่ให้นะครับการขับขี่แบบ 4 wheel นะครับใช้หมุนนะครับ Shift on the fly ได้นะครับตัวนี้นะครับก็สามารถมาได้เพิ่ม USB-C เข้ามาให้นะครับมี USB-C อยู่ 1 ช่องแล้วก็เป็น USB ปกติมี power outlet อยู่ตรงนี้นะครับคอนโซลตรงกลางตรงนี้เก๊ะย้ายมานะ แล้วก็จุดขายของเขาตัวเก่าๆเนี่ยตรงกลางตรงนี้มันจะมีที่วางของอยู่ เป็นรูเป็นหลุมไม่ใช่เป็นรูเป็นหลุมนะครับเข้าไปตรงนี้ก็มีเปลี่ยนไปนะครับ ที่โหนจับขึ้นมามีเฉพาะฝั่งคนนั่งนะครับเบาะไฟฟ้าเฉพาะคนขับนะครับตรงนี้นะปรับเลื่อนได้มีตัวดันหลังให้ด้วยนะ พวงมาลัยยังเป็นเหมือนเดิมอยู่นะครับหัวเกียร์ดีไซน์ใหม่นะครับแล้วสิ่งที่เพิ่มเข้ามาก็คือตัว DPF นะครับจะเป็นปุ่มตรงนี้นะครับเพื่อที่จะ ลดมลพิษมาแล้วก็เพื่อให้ผ่านมาตรฐานยูโร 5 หลาย ๆ รุ่นที่ออกมาช่วงนี้นี่แล้วก็มารีวิวกันเนี่ยเป็นทั้ง model change minor change อะไรต่างๆ จะต้องผ่านมาตรฐานยูโร 5 นะครับ ก็เลยจะต้องมีตัว DPF ขึ้นมา ตัวนี้ไม่ต้องใส่ AdBlue นะครับอันนี้ก็ช่องเก็บแว่นต่างๆ กระจกนะครับเป็นมองหลังนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นแบบตัดแสงอัตโนมัตินะครับ อันนี้ก็คือสิ่งที่เพิ่มเข้ามานะเบรกมือยังเป็นเบรกมือธรรมดาอยู่นะครับเบาะลายแบบเดิมนะครับ ช่องเก็บของตรงนี้มี outlet อีกหนึ่งช่องนะครับ เดี๋ยวเรามาดูแถว 2 กันครับว่าเป็นยังไง แถว 2 นะใช้ที่หวนขึ้นมาปุ๊บ ตรงนี้มีช่องแอร์ให้นะครับ มีตัว USB-C USB ปกติ ช่องวางของตรงนี้ได้นะครับ มีที่เท้าแขนที่วางแก้วอยู่ลอยนะลอยนะ ไม่ได้ลงมาสุดนะครับ ตรงกลางมีหัวหมอนนะครับ ตรงนี้นะก็สามารถที่จะวางปรับตำแหน่งได้ แล้วก็ตรงนี้ก็ดึงปุ๊บก็จะเป็นแบบ ที่เก็บของอยู่ข้างหลังตรงนี้นะครับ พับเบาะยกเบาะตรงนี้ขึ้นมาได้นะครับ ก็อันนี้ก็คือภายในมา เดี๋ยวเราไปดูเครื่องยนต์ดีกว่านะครับ มีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอะไรไปยังไงบ้าง ตามมาเลยครับสำหรับเครื่องยนต์ของเจ้าตัว Nissan Navara ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็ยังใช้เครื่องยนต์บล็อกเดิมอยู่นะครับ เป็นเครื่องยนต์ขนาด 2.3 ลิตร 4 สูบ twin turbo นะครับ ตัวนี้ใช้รหัสเครื่องยนต์ YS 23 DDTT นะครับ เป็น twin turbo แต่ว่าตัวนี้เนี่ยผ่านมาตรฐานยูโร 5 มาแล้วนะครับ ตรงนี้ ตัวนี้ก็สามารถที่จะปรับไม่ใช่ปรับอะไล่เขม่าได้ใช้ตัว DPF นะ มันจะมีวิธีการใช้เดี๋ยว อันเนี้ยไปช่วงในที่เราไปทดลองขับกัน แล้วเดี๋ยวคงจะกลับมาเล่าให้ฟังกันอีกทีหนึ่งเป็นยังไงบ้างนะสำหรับตัวนี้นะครับ ส่วนรุ่นอื่น ๆ ที่จะได้คอนโซลนะครับแบบใหม่นั้น จะต้องเป็นตั้งแต่รุ่น Caliber ขึ้นมาเรียกง่ายๆว่าเป็นรถที่ยกสูงขึ้นมานะครับ จะได้คอนโซลใหม่แผงใหม่ตรงนี้นะครับ ส่วนราคานั้นนะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เก็บก่อน แต่บอกเลยนะ ฝากระโปรงหน้าหนักมากอึ๊บแล้วเวลาถ้าเกิดปิดง่าย ๆ นะ มีระยะ ปล่อยแป๊บเดียวนะครับ ราคาสนนค่าตัวสำหรับตัวนี้นะครับ ตัว Nissan Navara Pro 4X ตัวนี้ขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับ ราคา 1,175,000 บาทนะครับ อันนี้ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับ Nissan Navara นะครับอยู่ในอ้อมอกอ้อมใจ เดี๋ยวรอติดตามมาดูนะพรีเซนเตอร์เขาเป็นยังไง ผมบอกเลยว่าเฉียบครับ พบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ